สวัสดีพี่น้อง สุขุสุคนค่ะ เลิกงานแล้วบ่เข้าบ้านจ้า เลิกงานแล้วบ่เข้าบ้านนะคะ ปั่นรถเข้าป่าค่ะ พาพี่น้องชมต้นไม้ ชมป่า ไปหาเห็ด พาไปเก็บเห็ดปวกป่าเก่า ป่าที่ข้อยเคยไปเก็บ มันมีแดดข้อยก็เลยอยากออก แต่ว่าก็หนาวอยู่ค่ะ หนาวเย็นจ้วยๆอยู่ ทักทายเด้อค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายเกือบบ่ายสี่แล้ว เกือบบ่าย เดี๋ยว เกือบสี่โมงแลงแล้วค่ะ พาชมวิวค่ะ คุณป้ามาเด้อ คุณป้าบอกถ่ายทาง อันถ่ายภาพเต็มให้แน่เพิ่นว่าซั่น เดี๋ยวก่อนเด้อ ข้อยใส่สมองก่อนว่ามันสิไปทางใดข้อยหลงเด้อบัดนี้ <laughs> ใส่สมองก่อนพะนะบ่า บ่ได้ปั่นมาทางนี้โดนค่ะ เอาภาพมาให้แบบเต็มเต็มจอ อากาศช่วงนี้ที่ฟินแลนด์กำลังหนาวนะคะ กำลังเข้าหน้าหนาว ใบไม้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองค่ะ เห็นบ่เหลืองหน่อยๆละยามมันเหลืองหลายๆเต็มนี่เป็นทางนี่ งามคักค่ะ พุ่นน่ะเห็ดเกือกม้ามันเฒ่า อยู่นำต้นไม้ กระเป๋ากระเป๋าทำงานบ่ทันได้เข้าบ้าน <laughs> เอามีดเก็บเห็ดกับถุงพลาสติกมานำ เลิกงานคือแบบว่า ตรงไปป่าเห็ดเลย ทางเป็นทางย่างไส้กรอก แต่เฮาสิบ่ผ่านทางพุ่น ขี้คร้านไปเห็นขี้เหล้า มันนั่ง วันศุกร์วันเสาร์นี่ล่ะมันสิหลายพากันนั่ง ก่อไฟย่างไส้กรอกกินเหล้ากินเบียร์กัน บ่ปั่นผ่านเฮาไปทางนี้ คนฮู้จักพร้อมล่ะขี้คร้านไปเว้าไปคุยนำ เห็นเฮามันก็สิฮ้องใส่ <laughs> มาผู้เดียว คันมากับผู้บ่าวข้อยสิแวะไปอยู่ มันมาผู้เดียวผู้เดียวข้อยก็บ่ค่อยมักไปนั่งดอก มันมีแต่ผู้ชาย เขียนทักทายเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นหยุด เสาร์อาทิตย์ แลงนี่ว่างอยู่แต่มื้ออื่นบ่ว่าง เอ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้อยว่าข้อยสิบ่มาทางนี้ข้อยก็มาโผล่หม้องนี้แหม ปั่นผิดทางเว้ย พู้นหม้องหั้นน่ะหม้องย่างไส้กรอก บ่มีคนแน่นะ เสียงนกหงส์มันร้อง มันฮ้อง นกหงส์ โอ้ มีคนแท้ๆได้กินไฟ เจ้าเก่า ว่าแล้วว่ะ ฟ้าวหนีก่อน ฟ้าวหนีก่อน เราบ่เห็น เราบ่เห็น พี่น้อง เราบ่เห็น เราคาแต่จกถุงอยู่หยังบุ สองคนที่นั่งอยู่น่ะข้อยรู้จักอยู่สองคน ปั่นมาผิดทาง อันนี้เขาล้อมรั้วนี่ เขาเลี้ยงแกะ แกะหรือแพะวะ แพะกับแกะมันเป็นนี่ มันต่างกันตรงไหนวะ ลืม ข้อยลืม <laughs> อันขนหยิกหยิกหยองหยองแหม เขาเอิ้นอิหยัง ล่ำหมัด ล่ำหมัดภาษาฟิน บ้านเฮาเอิ้นอิหยังแพะบ่ แพะหรือแกะพี่น้อง ขนหยิกหยิกหยองหยองหนาหนาน่ะ ที่เขาตัดโกนขนมันไปเฮ็ดเสื้อผ้าเฮ็ดผ้าห่มเฮ็ดอิหยังน่ะนะ เออ เบิ่งทางแบบนี้คิดฮอดบ้านนอกเฮาเนาะ ฝนมันหัวจะตกมื้อนั้นมื้อหิมะตกน่ะ ที่ข้อยถ่ายให้เบิ่งน่ะพี่น้อง นั่นแหละตกมามื้อนั้นแล้วมันก็บ่ได้ตกอีกเลย มันก็เลยเป็นเปียกๆจักหน่อยนึง เออ เมื่อก่อนบ่มีเด้ บ่มี บ่มีรั้วนะ ว่าที่เขาเอาอัน อันแกะนั่นแหละมาลงแพะนั่นแหละ จักแม่นอิหยัง ข้อยคือจำมันบ่ได้บุแพะกับแกะมันต่างกันหม้องใดข้อยก็บ่รู้ละข้อยลืมแล้ว อือ นั่นล่ะเพิ่นเอามาลง เพิ่นก็เลยได้กั้นรั้วไว้ กุญแจล็อกรถก็เสือกดันพังอีกล็อกบ่ได้อีกข้อยต้องเข็นจักรยานเข้าป่าไปนำหน่อยหนึ่ง เข้าไปข้างในจักหน่อย ความมักเก็บเห็ดพี่น้อง <laughs> เต็มตู้เย็นอยู่ <laughs> สิค้นเอาเห็ดเผิ่งไปให้หมู่เจ้าของเอาเห็ดดำไว้กิน เพราะว่าเฮาถามเพิ่นเด้เห็ดดำเห็ดขาวเขาบ่กินนำเฮาเขากินแต่เห็ดเผิ่ง เฮาก็ค้นเอาเห็ดเผิ่งไปให้เพิ่นเพราะว่าข้อยก็บ่ค่อยมักกินคือกันเห็ดเผิ่ง มันเป็นมึนๆ มันเป็นมื่นๆมันมีรังผึ้งมันเป็นเหมือนเฮากินฟองน้ำจั่งใดดอก แต่ว่าขามันแซ่บอยู่ดอกตุ่มๆโอเคอยู่ ดอกบานมาจักหน่อยนึงก็ บ่รู้บ่บ่ค่อยมัก อยากกินเห็ดโคนบ้านเฮานะคะ เอาพี่น้องคอมเมนต์มันเม่นบ่ได้บ่ คือบ่มีผู้ใดเขียนอีหยังเลย อืม มันคือสิหนาวมันพากันไปลี้ทางใดเบิดวะ โอ้โอ้ยโอ้ยมือข่อยแข็ง บ่ได้ใส่ถุงมือ โอ้ยนิ้วบัง ป่าเก่าค่ะเวลาเวลาใหม่ ป่าเก่าที่เดิมคนก็เก่า แต่เวลาใหม่ เขาป่าสิบ่กล้าเสียบ บ่กล้าเสียบเบ้าฟังเพลงดอก เดี๋ยวหูสิบ่ได้ยินอีหยัง อยู่ในป่า ไปมีคนอื่นม่วนซื่นอยู่ไส เลยบ่ใส่ใจนำเฮาคักแน่ จึงเขียนคำฮักกลายเป็นคำแพ้ พุ่นน่ะ มาถิ่มมาแฝ ใส่หัวใจกัน หาจอดแถวนี้แหละพี่น้อง เพราะตอนนั้นข่อยไปเก็บอยู่พุ่นแล้วเดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งเห็ดอันนี้ที่ว่าข่อยเจออยู่ขอนไม้อยู่ต้นไม้ที่ที่ อันขาวๆน่ะนะพี่น้องข่อยก็บ่รู้ว่าเห็ดอีหยังเนาะ ลางคามันเป็นเห็ดนางรม เพราะว่าตอนที่เฮาเห็นน่ะว้ายเบิ่งเห็ดแครอท ตอนที่เฮาเห็นมันอันนี้ สัญญาณดีบ่ค่ะ มันมันยังอ่อนอยู่เบิ่งบ่รู้เรื่องพุ่นน่ะเห็ดแครอทโอ้ก็นุ้ยแครอทนั่น เห็ดแครอทหลาย เข็นเข้า เข็นเข้ามาในใน เพราะว่ามันล็อกบ่ได้ ต้องเอ่อต้องใส่อันนี้ใส่น้ำมัน ให้มันมื่น เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องขออนุญาตจักคราวหนึ่ง สวัสดีเด้อค่ะ ซุมเจ้าอยู่หม้องนี้ก่อน ค่อย อุ้ยโอ้ยจักแม่นอีหยัง เอ้ยเฮลโล เดี๋ยวกันเด้อ ลองล็อกเบิ่งกันนะว่ะ เพราะว่า มันล็อกบ่ได้ตอนอยู่ที่ทำงาน มันฝืด นั่นเป็นอีกแล้ว เอ้ยแต่ยามันบ่ล็อกนี่มันละ ไปเฮา ไปหาเก็บเห็ด ยายชิมเก็บเห็ด เป็นส้มคือสีบ่มีแท้ล่ะ ผู้ใดอย่ามาลักรถข่อยเด้อข่อยย่างเข้าป่าไปจักหน่อยหนึงก่อน เจ้าที่เจ้าทางเจ้าฟ้าเจ้าเขาข่อยขอเห็ดไปกินจักหน่อยนะเด้อ สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะพาเข้าป่าจ้า เลิกงานแล้วก็เข้าป่านะคะ ดูเจอแล้วเห็ดปลวก แต่ว่ามันเฒ่าแล้วนี่ มันแก่แล้ว เราไม่เอาค่ะ เราสวยเลือกได้ แก่แล้วเราไม่เอานะจ๊ะ คุณนะโอ้ยเนาะเฒ่าถิ่มเบิดแหละ เอ้าโอ้ยเขาก็ว่าแม่นมีแต่ข่อยคนเดียวอยู่ในป่า มีผู้บ่าวมาจาก ปั่นจักรยานออกมาจากป่าวะ โอ้ยมันได้น้ำหลายพี่น้องเอ้ย จืนเบิด เน่าเบิด นี่ มันได้น้ำหลายโพด เน่าเบิดอันนี้ก็ อันนี้ก็ดอกอ่อนๆแต่ว่ามันได้น้ำหลายเบิ่ง เน่าเลย โอ้ยอ่อนปวกเปียก ปานบะเขือเผาแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยพาไปเบิ่งเห็ดอันนั้นก่อนเห็ดที่ข่อยว่าเนาะ ที่เห็นอยู่ขอนไม้เนาะพี่น้องเนาะ รอบนั่นน่ะที่ข่อยพาหมู่เจ้ามาเบิ่งน่ะ ขอนไม้มันอยู่ไสวะ โอ้ยแล้วก็ใส่รองเท้าสีขาวพ่นเด้เพิ่นเข้าป่าปาติโท ลืม บ่ได้เปลี่ยนรองเท้า ทำงาน ย่านสายก็เลยเปลี่ยนรองเท้าบ่ทัน ไปแม่มึงสิเลย ใส่ว่าค้อนใหม่อันนั้นอยู่ใส่สวัสดีค่ะทุกคน มันมานะคะพี่มะลิ อะไรนะ เช็ดหน้ากล้องด้วยจ้ะ ภาพมันมัวมัวอ๋อแป๊บนึงนะ อืม เช็ดแล้วค่ะหายมัวยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนนี่ เราเจอแล้วขอนไม้ที่ว่ามันมีเห็ดเนาะ จอดจักรยานไกลมากเลยมองไม่เห็นจักรยานตัวเอง เนี่ย นี่พี่น้อง เห็ดนี่ ที่ว่ามือนั้นเขาเห็นไหม เบิ่งบะ คอยบูอีหลีเด้อนี่ว่ามันเห็ดอีหยังนี่แหม จะว่า จะว่าเป็นเห็ดนางรมมันคือแบบสีขาว หรือว่าจะเป็นนางรมทองพุ่นแล้ว นางรมทองเหรอ ไม่รู้อ่ะ เห็ดอะไรวะ เดี๋ยวถ่ายไป ถ่ายไปถามเพื่อนๆในกลุ่มเห็ดดูนู่น พุ่น ย่าวไปพุ่น โอ้ยเห็ดต่อกำลังขึ้นนี่ เห็ดต่อเหลืองกำลังขึ้น ดอกอ่อนๆเอาไปลวกย่ำแซ่บคักนี่ อันนี้กินได้ค่ะ เห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้กินได้ เห็ดต่อ สวัสดีคุณพี่น้ำผึ้ง สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ไม่รู้จริงๆเห็ดอะไรนี่ เห็ดอีหยังบ่ฮู้เด้อค่ะ พี่น้อง เบิ่งวะ โอ้ย ผู้ใดอย่าลักรถข่อยเด้อ ข่อยคือแนมบ่เห็นรถข่อยแล้ววะ มันอันนั่นพี่น้อง มันจืด มันได้น้ำหลายโพด ข่อยเห็นเห็ดต่อบักหลายๆว่าหันอยู่ไสวะ นี่เด้ สร้างบ่เจอเห็ดอันสนเนี่ยเนาะ อุ้ยดู ดอกกำลังกินเลยทุกคนเนี่ย กินได้นะ นี่ ผู้เพิ่นบ่เคยหูจัก มันกินได้เด้อค่ะ เห็ดอันนี้ข่อยสิเอาอยู่ ข่อยทายหมู่เจ้าเบิ่งก่อน เดี๋ยวข่อยสิมา เพราะว่าต้มไปนะ น้ำมันสิเป็น น้ำมันสิอันฟองจักหน่อยหนึ่ง ต้มเอาน้ำถิ่มแล้วเอามายำ เอามายำ เอามาลาบแซ่บขึ้นอย่างนี้ โอ้ย รถข่อยอยู่ไสวะ พี่น้องเบิ่งทรงคือสิบ่ได้ดอกเด้อ เห็ดปวกมื้อนี้ เพราะว่า เพราะว่ามันจืดคัก มันอมน้ำแห้ง โอ้ โอเค แนมหารถจอดแล้วก็หลงหม่อง เห็ดตอ เมื่อกี้ที่เจอเหลืองๆอ่ะ เอิ้นเห็ดตอ กินได้ ลวก ล้างดีๆ แล้วก็ไปยำ ใส่ยำวุ้นเส้น ใส่ยำรวมมิตร จังซี่นะคะ แซ่บ โอ้ย พี่น้องบ่ได้อีหลีค่ะ บ่มีค่ะ อืม บ่มีดอก บ่มีค่ะทุกคน มันอันนั้น มันได้น้ำหลายโพด มันเน่าตายเบิดละ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวสิไปเก็บเห็ดดำ เพราะว่าเห็ดดำมันใหญ่แล้ว โอ้ยเนาะ เบิ่งว่ะ มันได้น้ำหลายมันเน่าไหมทุกคน นี่ค่ะ เนี่ย ถ้าเป็นบ้านเฮา บ้านเฮาก็เอาก็กินได้อยู่ แต่ว่า มันมันบ่งามข่อยบ่มักเอา อันนี้บ่ที่เขาเอิ้นว่าเห็ดดำหวานนี่ไหม นี่ไหมพี่น้องข่อยบ่เคยกิน แต่เพิ่นบอกว่ากินได้ แต่ข่อยบ่เคยกินเด้อค่ะ เบิ่งเห็ดอันนี้เกือกหมามันเถาแล้ว เห็ดเกือกหมา ไปย่างไปเบิ่งฟังพุ่น นี่ ดู โอ้ย เบิ่งทรงสิบ่ได้เห็ดปวกดอกมื้อนี้ เพราะว่ามันฉ่ำโพด มันได้น้ำหลายโพด เตรียมถุงมาอย่างดี เห็ดขอนวังหันกำลังสิใหญ่ โอ้ยข่อยอยากฮู้เด้เห็ดอันอยู่ต่อใหม่มันเห็ดอีหยังวะ เบิ่งกำลังกินเลย เดี๋ยวจังมา จองไว้ก่อน <laughs> ไปทางพุ้น กนู่น ไปเก็บเห็ดดำดีกว่าข้างบ้านเราเยอะแยะ เบิ่งเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งเถา ผู้ใดจะมาลอยรถใครเด้อ ไปมีคนอื่นมวนซื่นอยู่ใส โอ้ยเห็ดน้ำหมากเฒ่าคักเฒ่าเนี่ย บ่มีค่ะ ทุกคนเบิ่งนี่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากมันมีหลายสีเลยค่ะ มันมีสีนี่สีเหลืองสีแดง สีสีออกเขียวเขียว สีเหมือนเห็ดไข่ สีออกดำๆหน่อยๆก็มี บ่เอาดอกบ่อยากกิน บ่ค่อยแซ่บ มันแล้วแต่คนเนาะ มักบ่คือกัน โอ้ย ไปเก็บเห็ดดำข้างบ้านดีกว่า เห็ดตอเหลืองๆนั่นก็นิดเดียว อุ๊ย เบิ่งอันนี้ จังแม่นมันเหลืองปนกันกับใบไม้ มันฉ่ำแห้งพี่น้องบ่เป็นตาเอาดอกค่ะ เพราะมันอมน้ำหลายโพด เห็ดปวก ผู้คนไปไหนหมด อยู่ในป่าไม่มีคนหรอกค่ะ สวัสดีค่ะ มาทันบ่นอทันค่ะ ทันอยู่จ้ะ โอ้ย ตายเบิดแล้วเห็ดอันนี้ข่อย ว่าจะมาเอาเห็ดปวกไปต้มยำกินซะหน่อย ในตู้เย็นก็มี <laughs> อันนี้เห็ดแครอท ถ้าอยากกินแบบอยากกินสดๆเก็บ เก็บไปแล้วก็ไปกินสดๆเอ่อไปต้ม ไม่ต้องเอาออกจากช่องฟรีซนะคะ เก็บเห็ดไป ล้างต้มลวกดีๆ แล้วใส่ฟรีซไว้ผู้ใดกินเป็นก็ เขาอยากกินก็แบ่งเขาไปกิน มักเก็บ กินบ่ซ้ำใดกันยังวะพี่น้อง มักเก็บ โห ไป ค่อยไปเอาเห็ดดำค่อยดีกว่า ผู้บ่าวสิมาโยนอันนี้อีกบ่น้อมื้อนี้วันศุกร์พร้อม บ่มีค่ะทุกคน ก็มีแต่เห็ดเหลืองนั่นล่ะเห็ดเหลืองกันมีอยู่หยุมเดียวมีอยู่นิดเดียว เก็บไป เอาไปลวกมันก็ยุบ อืม คันว่ามันมีหลายกอก็เป็นตาเก็บอยู่ค่ะ มันมีแค่กอเดียว ก็บ่เป็นตาเก็บดอก โอ้ยเนาะ ผู้บ่าวเลิกงานก่อนชวนเราไปหาย่างไส้กรอกกิน เดี๋ยวข่อยไปถ่ายเอารูปอันนั้นก่อน ถามเพิ่นก่อนว่าเห็ดอีหยังเด้อ พี่น้องข่อยไปก่อนเด้อแค่นี้แหละข่อยสิไปเก็บเห็ดดำแล้ว บ่รู้สิได้มาถ่ายให้เบิ่งหรือเปล่านะ ไปกันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการทักทายเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสวัสดีค่ะ